วัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม วันนี้แอดก็ได้เดินทางมา ที่วัดปู่07ที่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่07งวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เมื่อนี้กับวันที่30แล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว เอา งวดที่แล้วเลขของปู่นี่ เข้า79ตรงๆพ่อพี่น้อง เข้า79ตรงๆไม่ได้กลับเลยพี่น้องเนาะบ่ได้กลับเอา FC ทางช่องกะใจจดใจจอเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว ก็เข้าไปรับไปส้มเข้าไปเบิ้งเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผม
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับผม
จ้ะเจริญพรจ้ะ มาตาม
ได้ยินว่าแตก79ตรงๆบ่ค่ะปู่งวดที่ผ่านมา
เจ็ด
สูตรไหนดูมันเข่า
ก็79ตรงๆละ
เพราะว่าแม่ครัวบ่ได้มาตามเนาะค่ะปู่
สูตรนั้นให้พยาเพชรไปแล้วต้นงวดนะ
ครับจะตองวดผมได้มาแล้วครับ
วันนี้เอาสูตรสรุปทั้งหัก
ครับเอาสูตรสรุป
เอาสูตรสรุปรถค่ะปู่
สูตรสรุปโค้งสุดท้ายครับ
สรุปโค้งสุดท้าย
ครับเอาเค้นแข็งแข็ง ให้มันเก่งจริงแล้วครับ
แต่สูตรนี้ก็ถือว่าใครเนี่ยเด้
เดินดีป่ะครับ
หลุดแน่เข้าแน่สูตร3ตัวนะ ชุดสรุป
อย่าว่าเขาแน่ออกแน่ต่อครับเอามันเขาต่อเนี่ยยัก3-4 งวดนะครับ
<laughs> มันก็บ่แน่เสมอไป
นะครับ เอา พี่น้องเอาเบิ่งไว้นำกัน
เพราะว่า
สุดสรุปแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
หวยยังบ่ออกอิหยังก็เป็นเกิดได้ <laughs> หวยยังไม่ออกอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ผมก็คิดเอานั้นน้ำนะครับ ปะทะครับของพอศักดิ์
อันใดล่ะ
ว้ายงวดวันหนึ่งพอศักดิ์เดือน3ของปูดับ3เนาะ
อ๋อ
ปะทะกัน
เอาไปซะใส่กัน
ว้ายที่เว้าในคลิปเลยแล้วเนี่ย FC ฟังนำ พอศักดิ์ดับ
ผู้นึงเกิดผู้นึงดับ
พอศักดิ์ดับอัน งวดวันหนึ่งพอศักดิ์เป็นเด่น3ของปูประดับ3เนาะ ดับอยู่นะ
อันนี้3ตัวเด้อเบิ่งเด้อ
ครับ
เขียนผิด
เอาไม่หอดเลข3ตัวป่ะครับ
สูตรนี้
เพิ่นจะตัดคือเก่าเพิ่นนี่เพิ่น
สูตรนี้3ตัว
โอ้สุด3ตัว เอาแล้วครับมันยังเต็มถุงเต็มกระเป๋าเร็ว
ดังเถือมาถูกทั้ง3ตัวดังเถือไปล่างบนนี่ ชุด3 ตัวบน
โอ้ สุด3ตัวบน
บนนี่เด่น เด่น
เด่น6กับ7
อันนี้ชุดบน
ครับ
ตัดออก
เด่น6กับ7ได้พี่น้องได้
ตัดเลขดับออก
สายวิ่งสายแดงก็คือ6กับ7
บนตัดออก
โอ้ตัดเลขดัง978ตัด
ลองเบิ่ง
ไม่มา ตัดออก
975ก็ตัดเอา ค้อนลงไปค้อนลงไปขี้เดียจะคูเนาะบัดเนาะ จงไว้แต่ซื้อนะครับ จงไว้แต่ซื้อจะคูนะครับ
เหลืออยู่3คู่เลยเด้
โอ้ครับ
จะเด่นแค่นี้
โอ้เด่นสองคู่977
ตัวนี้นี่มันตรงเลขดังตัวนี้
867 โอ้มันตรงเลขดัง
เอาเลย
ซื้อบ่ได้แล้ว
เอาเป็นตัวรองที่บ่เปล่าปู
บ่ปูบ่ได้ตัดบ่เป็นหยัง
บ่
PIFC ซื้อได้
นี่ตัวนี้แหละตัวเด่น
ตัวเด่น
อ๋อ จับคู่สรุปแล้วเนาะปูเนาะ
ชุดนี้ตัวรอง
977 3ตัว
977เพราะสูตรนี้เคยมา 3ตัว
977 867โอ้67ของยายหน่อยเนาะ
บัดนี้ล่าง
เอาบนชุดสองตัวบ่มีบ่ครับ
นี่เรียก2ตัวก็2ตัวกับ77นี่แหละ
หน่วยเลขมาคือมาเปิ่น
77 6 7
โอ้กระจับเอาอยู่ในสามตัวนั่น
8
86
8 6
โอ้อันนี้
ครับปู
ตัวนี้มีในละนางแล้ว
โอ้สามคู่นี่
เดี๋ยวแค่นี้ บน
ตัวเด่นบ่ประกาศขีดแดงขีดได้บ่ครับ
<laughs> บ่
โอ้คือว่าเด่นเลขที่มาเบิ่นบ่77
บนนี่กลับนำ
77ก็กลับนำอยู่บ่ครับ
กลับเป็น72นำ
โอ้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 ถ้าจับก็จะลืม72ดิครับ
ถ้ากลับ
เพราะว่าเจ็ดสองตัว
โอ้ โอ้โอ้กลับ72อ๋อพี่น้องฟังเอาเด้อ
ปูก็มีตลก
กลับนำ
กลับ72ดิครับ
กลับนำเด้อ
ปูก็มีตลกเด้อค่ะ
นี่ล่าง เลขล่างนี่ก็จับ
ปูล่างวิ่งตัวไหนปู
เดี๋ยวเขียนให้เสร็จก่อนยังจะเด่นให้ เดี๋ยวล่างจะเด่นให้
90 92 94 96
ล่างเดี๋ยวจะเด่นให้ นะ060ตัวเขียนผิด
สูตรเต็มบ่ค่ะปู
สูตรเต็มเดี๋ยวมีตัวเดียว
ค่ะ สูตรเต็มเบิ่งสูตรเต็มของปูเด้อค่ะพี่น้อง
5 6
แคปหน้าจอ
ตัวเด่น
เด่นตัว 6ตัวเดียว
เอาขั้น6ตัวเดียวมันก็ชนกับบนตัวนั้น
บนจะเหลืออยู่
บนกับ6กับ7ล่างกั
จะเหลืออยู่
6
เหลืออยู่4คู่
เอา
ตัด1 6ออกมันออกแล้ว
เด่นหกเม็ดเดียวเนาะค่ะ
เนี่ย
ตัวเน้น ใน3คู่ตัวครับ
เน้น3 คู่บน3คู่ล่างซะ
เอา 9 6 3 6 5 6บ่ปู
5 6 ส่วนล่าง
5 6 1 6 1 6ตัดออกมันออก6 1เป็นวันที่แล้ว
อ๋อ เด่นหกเม็ดเดียว
ครับ
เห็น6เม็ดเดียว
อันงวดนี
อ๋อ้
บนล่างดับตัวใดครับ
ล่างในดับ2
ห่วย
เอา
ก็วางสันเนาะบานเนาะ
เอาอีกอันเนาะบานเนี่ย
สายแข็งดับ2บนก็ดับ2
เอา
ก็วางสันเนาะบานเนาะ โอ้บ่ต้องเขียนลงนะครับตัวมัก ผมมัก 2
9 6 3 6
บนล่างในดับ5
5 6เด้อค่ะส่วนล่าง
ดับมัดเลยเลขของเสือ
บนล่างในดับ5
แม่นบนดับหาอยู่
อันนี้บนล่างเลย
หานี่บ่ต้องติดเลย
เด่น2ดับ2ได้หมดเลย
ปูใส่อันใส่โลโก้ผมนะครับ
เด่น
เดี๋ยวผมอ่านเลยครับ
ล่างสายแข็งเนี่ยดับ ล่างสายแข็งเนี่ยดับ2
ค่ะ โอ้ เอาอ่านจ้ะ
ล่าง อันล่างในชุดเต็มเนาะปูเนาะล่างนี่ให้ชุดเต็มแต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่
เด่นอยู่3คู่
เน้นอยู่3คู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เอา3คู่แค่นั้นแหละ
ส่วนบนนี่เด่น6กับ7สายวิ่งสายแลนน่ะ6กับ7ได้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
บ่เห็น
เห็นปะ
ส่วนเลข3ตัวนี่มีจักคู่ครับมัน
3คู่
บ่ทั้งหมดมี6เนาะครับเนาะ
6คู่
แต่ว่าตัดไปแล้วเอาตัดตัวเด่นๆเน้นๆคือ977 867
เก้า
986 986เลข6เด้อพี่น้องเลข6เลข6หัวหน่อยแน่ครับ
เอาตัวนี้ไปเทียบไปเลยตัวนี้
แม่นอยู่เอาตัวใหญ่ไหม เอานี่เอาแต่ตัวเน้นก็ได้นี่เพราะว่าชุดเต็ม FC ก็แคปหน้าจอละนี่แหละ หาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เอาตัวใหญ่นี่แหละ
แคปหน้าจอแล้วค่ะ ปู07ให้มาแล้วงวดวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567วิ่งบน6กับ7เด้อค่ะพี่น้องส่วนจับคู่3ตัวมี977 867 986เด้อค่ะพี่น้องเน้นที่977แล้วก็867ส่วน2ตัว77 67 86เน้น77กับ 8 เออ
67
67นะคะ ส่วนล่างเด่น 6 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง 6 เม็ดเดียว จับคู่มี 96 36 56 เด่นทอๆ กันสามตัวเลยค่ะพี่น้อง ชุดสรุปของปู่ 07 เนาะค่ะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เอา
อ่ะ กราบนมัสการครับผม
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่ะ พี่น้องเฮาเรื่อยๆ เฮงปังๆ กัน
ฝ่าวๆ เด้อพี่น้อง
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใกล้มื้อแล้วค่ะ ใกล้มื้อแล้ว เอา
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อ
มักชอบคลิปนี้
เอา ปู่กับฮู้จักมื้อฮื้ออยู่บ่ปู่
กดติดตามเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับผม